ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำให้เกิดงานวันนี้นะครับผม happy มาก เพราะผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นะฮะ happy จริงๆนะ ถ้าเธอไม่รู้สึกส่งมือมาให้ฉัน ถูกคีย์ป่ะ ถูกด้วยเหรอ ลองดูกันอีกครั้ง ก่อนเธอจะคิด ก่อนจะตัดสินใจ เธอกำลังสับสน สงบอารมณ์ไว้ ลองนึกเรื่องดีๆเราสองเคยมีกันมากมาย หลับตาลืมเหตุผล ให้โลกที่เราแค่สองคน คนอื่นไม่มีตัวตน และคนลงไปอุยเตะโทษครับ ความสุขในวันนั้น ยังหลงเหลืออยู่แค่นั้นต้องร้องครับโอ้ยคนขอสึกดีๆกับคนคนนี้ยังมีบ้างไหม
เธอไม่รู้สึกฉันพร้อมจะเดินจากไปจะไม่มีความสุขกับฉันมันคง ไม่ได้
ใจ เข้าใจเธอทั้งนั้นแต่ถ้าเธอยังรู้สึกมาเริ่มกันใหม่อีกสักครั้งเพราะฉันมีความสุขเสมอแค่เธออยู่ข้างๆฉันจะให้ทุกสิ่งผมเห็นคนท้องครับ เราเป็นอย่างวันนั้นแม้สักเล็กน้อยก็พอ พอก่อนเพลงนี้ไม่เหมาะกับคนท้องนะครับ ผมขอมอบเพลงละมุนละมุนขอคีเอครับ กี่เดือนแล้วครับผม ไม่คุยด้วยดีกว่า โอ้ เดือนหน้า มีเพลงอะไรที่มันเหมาะ Happy Birthday ยังไม่ถึงล่วงหน้าเลยนะ เพลงซึ้งๆเลยกันนะ ทุกสิ่ง ที่ใจฉันเคยใฝ่หา กับวันที่ผ่านพ้นมา จะทำให้ฉันได้มี เวลายินดีด้วยนะครับ แค่อยากให้รู้ในใจฉัน มีเธอเอาไว้ตลอดทุกที่ เวโอ้โหหมวกมันเล็กไปจริงไหมไม่เหลือใคร ก็ยัง เธอปลอบโยนหัวใจ ก็เพราะทุกอย่างที่เธอ เคยได้ทำนั้นคือ ใจ ที่เคยบอกฉันความอ่อนโยนทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉันแม้โลกจะเปลี่ยนไป สักเท่าไหร่ แม้ว่าความสดใส จะจางหายที่ฉันจะต้องเจอแม้ความตายและจากนี้กับพรุ่งนี้จะเป็น
การได้มาพบทุกคนวันนี้ถึงแม้จะเป็นจำนวนไม่มากนะครับ แต่เป็นการแสดงที่ผมประทับใจมากนะครับ ขอบคุณ Q House นะครับที่ทำให้เกิดงานนี้ครับปรบมือให้ Q House หน่อยนะครับ ผมไม่รู้จะได้เล่นดนตรีแบบนี้ไปอีกยาวนานแค่ไหนครับในชีวิตนี้ดีใจมาก ที่ไม่ว่าอะไรก็ตามผลักดันให้เราได้ มามอบเสียงเพลงให้คุณในวันนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปผม ถือว่าชีวิตนี้คุ้มแล้วที่ได้เกิดมาเล่นดนตรีให้ทุกคนฟังนะครับ
เรื่องราวชีวิต เดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสักไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน กาลครั้งนั้น อบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าและถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เริ่มดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ด้วยใจหนึ่งที่เราพบกัน ฉันจะอยู่ เมื่อที่รู้ ทุกนาทีมันแสนพิเศษฉันจะทำ ทุกสิ่ง ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เริ่มเติมความฝัน ได้ครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน สักวันเราคงได้พบกัน ดีใจได้พบกันวันนี้ครับ หวังว่าโอกาสหน้า สักวันเราคงได้พบ กัน ขอบคุณมากครับกลับบ้านปลอดภัยครับผม ซื้อบ้านแบบคุ้มค่าคุ้มราคาต้อง ถูกต้องครับปรบมือกับ Q House ครับผม
นี่เหรอ